สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ ชาวเกาโช นะครับผมก็วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับ เปิดฤดูกาลใหม่นะครับผม 2024 ถึง 2025 นะครับก็เกาโชเซเรียอานี่ยังไม่ได้เริ่มเตะนะครับมีพรีเมียร์ลีกเตะไปแล้ว นะครับลาลิก้าเตะไปแล้ว นะครับลีกเอิงเตะไปแล้วเหลือเกาโชกับบุนเดสนี่แหละครับยังไม่เตะเกาโชจะเตะกันวันนี้วันค่ำคืนวันนี้วันแรกแล้วก็ บุนเดสลีกาเตะศุกร์หน้านะครับ หรือถ้าเต็มๆเลยก็วันเสาร์เต็มรูปแบบเลยอ่ะเพราะว่ามาเยอะกว่าวันศุกร์แน่นอน นะครับนัดแรกของฤดูกาลเกาโชก็นัดแรกของฤดูกาลเหมือนกันครับ ฤดูกาลนี้มีทีมไหนบ้างมาดูกัน เริ่มจากเอซีมิลาน อตาลันตาโบโลญญากายารีโคโมครับน้องใหม่ นี่ครับ มีเชสฟาเบกาสเป็นทีมงานด้วยนะ เชสฟาเบกาสจำได้ใช่ไหมอดีตนักเตะของ อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับเอมโปลีฟิออเรนติน่าคู่ปรับกันเนี่ยสองทีมนี้เอมโปลีกับฟิออนะครับแล้วก็เจนัวเวโรนาอินเตอร์นะครับแชมป์เก่านะครับ งูใหญ่แล้วก็ยูเวนตุสนะครับลาซิโอเลเช่มอนซาปาม่าครับน้องใหม่ เช่นเดียวกับโคโมปาม่าโคโมคือปาม่าเป็นแชมป์โคโมเป็นรองแชมป์ใช่ไหมฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็โรม่า นะครับนาโปลี นะครับ โตริโนนะครับอูดิเนเซ่นะครับรอดตกชั้นบุกวิดเลยนะครับในฤดูกาลที่แล้ว อูดิเนเซ่รวมถึงเอมโปลีด้วยใช่แต่อูดินี่คือโดยตรง นะครับแล้วก็เวเนเซียครับหรือเวนิสนั่นเองนะครับน้องใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็คือมี3ทีมนะมีปาม่าโคโมแล้วก็เวเนเซียนะครับ ทีนี้มาดูโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้กันดีกว่าว่าใครจะต้องพบกับใครบ้างเดี๋ยวเรามาฟันธงกัน10คู่รวดเลยว่าสกอร์เท่าไหร่นะครับเอาสกอร์อย่างเดียวนะครับ ย้ำว่าสกอร์เท่านั้น มีเจโนกับอินเตอร์ครับ คืนนี้ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งปาม่าฟิออครับ 5 ทุ่มครึ่ง เอซีมิลานโตริโนครับ ตี 1:45 เอมโปลีมอนซ่าครับ ตี 1:45 แล้วก็ค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งครับโบโลญญากับอูดิเนเซ่ เวโรนากับนาโปลีกายารีโรมาลาซิโอเวเนเซียเลเช่อตาลันตาแล้วก็ยูเวนตุสโคโมครับ เจโนกับอินเตอร์ เจโนกับอินเตอร์ line up มาแล้วด้วยนะครับ อัลเบโต จิราดิโนยังได้คุม เจนัวเหมือนเดิมนะเจอกับซิโบเนอิซากิ ทางฝั่งเจนัวจัดมาระบบ 3-5-2 มีเปียรุจิกอรินีนะครับ โอ้โหเปลี่ยนโกบ่อยมากคือตอนหลังๆมันก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงทีมไหนเลยตอนนี้ดูแล้วมาเจนัวได้เป็นตัวจริงแน่เพราะโจเซฟมาร์ติเนสก็ย้ายไปแล้ว นะครับระยะบินเตอร์เนี่ยแหละย้ายไปโดยตรงเลย นะครับแล้วก็อเลสซานโดโว ยัต โคอเลสซานโดโวยัตโคเรียกยากมากแล้วก็มาเตียบานี โยฮันบัสเกสอเลสซานโดซาโนลีนะครับมอร์เทนเฟนดรุปมิลานบาเดลนะครับ มิลานบาเดลโครเอเชีย แล้วก็ลุสลานไมนอฟสกี้อารอนมาตินจูเนียร์เมเซียแล้วก็วิกเตอร์โอลิเวร่าส่วนทางฝั่งของงูใหญ่อินเตอร์มิลานแชมป์เก่านะครับประเดิมลงก่อนนะครับ เป็นทีมใหญ่ที่ได้เล่นเป็นทีมแรกในฤดูกาลนี้ เปิดหัวก่อนเลย มียานซอมเมอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับมาระบบ 3-5-2 เจอกับเจนัวก็ระบบเดียวกันมีอเลสซานโดบาสโตนี่นะครับฟรานเชสโกอาชาบีแล้วก็เบนจามินปาวาเป็น3กองหลัง ตรงกลาง5คนมีเฟเดริโก ดิมาโกเฮนริกมคิทยานอาคารชาวาโนกลูนิโคโลบาเลล่าแล้วก็เดเซนโดฟิส2คนข้างหน้าเป็น มาคุสตูรามกับโยอาคินคอเรอา นะครับ ก็ ผมว่าเจนัวจะ ยันเสมอไม่ก็ชนะอินเตอร์เลยไม่รู้เป็นไร ซึ่งให้ผมเดาว่า เจนัวชนะอินเตอร์ 2-1 แล้วกันอินเตอร์ไม่โดนแต่เกมแรกเลยครับ <coughs> ใช่ เชื่อว่าอย่างนั้น ผมว่าอินเตอร์อย่างเก่งสุดคือเสมอเกมนี้ดีไม่ดีไม่ผมว่าไม่น่าชนะ ดีไม่ดีอาจจะถึง พ่ายกลับออกมาด้วยซ้ำ ไม่รู้เป็นไรโอ้เจอเจนัวนี่น่าจะเหนื่อย ปาม่ากับฟิออ นะครับ ฟาบิโอเปคเคียใช่ไหมคุมปาม่าอดีตเตะของโคโม่นะฟาบิโอเปคเคีย แล้วโคโม่ก็เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยทีมเก่าตอนสมัยตัวเองเป็นนักเตะก็เลื่อนทีมที่ตัวเองคุมก็เลื่อนนะครับก็คือปาม่าเจอกับฟิออเป็น ราฟาเอเล่ปาลาดิโนนะครับ วินเจนโซอิตาเลียโนไม่ได้คุมนะ ผมว่าปาม่าชนะฟิออ 1-0 โอเค นะครับปาม่าชนะฟิออ 1-0 คู่ต่อไปครับคู่ที่3เอซีมิลานกับโตริโน เอซีมิลานกับโตริโน line up มาแล้วนะครับ ปาม่าฟิออ line up ไม่มานะแต่ว่ามิลานโตริโน line up มาแล้ว นะครับผมเจ้าถิ่นปีศาจแดงดำเอซีมิลานเล่นที่ซานซิโร่มาระบบ 4-2-3-1 มีไม้ไมยองเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็มีดาวิเดคาราเบียมาเล็กเทียว นะครับแล้วก็ฟิคาโยโทโบริแล้วก็ เทโอเฮนันเดสตรงกลางเป็นทิยานี่ไรเดอร์อิซาเบลเบนัสเซอร์เล็กซิสไลมาเกอร์รูเบนลอตตันชีคราฟาเอลเลอาแล้วก็กองหน้าครับ นะกองหน้าป้ายแดงมาใหม่เลยครับผมเพิ่งซื้อมาครับอาวาโรโมราตา
ข้าถึงประชิดชายแดนแล้ว
ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโตริโนมาในระบบ 3-5-2 ครับมีวันย่ามิลิโควิชซาวิช อดัมมาซีนาซาอูโคโคเมกิมวอยโวดา วาเลนติโนลาซาโร อีวานอิลิชคาโลลิเนตี้ อดีต กองกลางของซามโดเรียนะครับทีมชาติโปแลนด์นะครับแล้วก็ซาเอลลิชชี่ ลาอูเบลาโนวาดูวันซาปาต้าแล้วก็อันโตนิโอซาดาเบียนะครับดูแล้ว โอ้เปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับมิลานเป็นเปาโลฟอนเซกาจะกับเปาโลวานโนลี่ ผมว่าเสมอกัน1-1มิลานไม่ชนะ <coughs> ครับผม เอมโปลีมอนซ่า เอมโปลีมอนซ่าโอ้ line up มาแล้วด้วยนะครับเอมโปลีมีซาวาโตเรซูโล นะครับ คือการที่แล้วต่อให้โค้ชคนเก่าทำทีมรอดตกชั้นก็ไม่ได้คุมต่อนะ <laughs> เอมโปลีก็เปลี่ยนโค้ชอยู่ดีส่วนทางฝั่งของมอนซ่าเป็นลอเรนโซ ลูบินาชี ซึ่งเมื่อก่อนเป็นราฟาเอเลบาลาดิโนใช่ไหมตอนนี้พอบาลาดิโนก็ย้ายไปคุมม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ ทางฝั่งของเอมโปลีมีเดวิสบาสเกต อาเดียนอิสไมลีมาเตียวิติ ลิเบราโตคาชาเช่ นะครับแล้วก็เอมานูเอลเกซี่นิโคลัสฮาสจาโกโปฟาซินีเลียมเฮเดอร์สันจูเซเป้เปเซราลอเรนโซโคลอมโบแล้วก็เซบาสเตียโนเอสโปซิโตส่วนทางฝั่งของมอนซ่าทีมเยือนครับมีซามูเอล ปิซินยัโช ปิซิยาโคนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ 3-4-1-2 นะมีปาโบมาลีนะครับอดีตผู้เล่นของอาร์เซนอล นะครับ แล้วก็อันเดียคาโบนีอามาโดอิโซจอจอสคีเลียโคปูลอสวาเลนบอนโดมาเตียเปซิมาเตโอเปซิน่า มาเตโอเปซิน่าอ๋อไอคนที่ยิงเวลอะในยูโร 2020 อะใช่ มาเตโอเปซิน่านะครับแล้วก็ซามูเอลบิลิเดลี่ซามูเอลบิลิเดลี่นะครับแล้วก็ดานิ เอล มาลดินี นะครับเมียโกมาลิชแล้วก็ซามูเอเลวินยาโตนะครับ ก็น่าจะเป็น เอมโปลีน่าจะเบียดชนะมอนซ่าได้ 1-0 นะเจ้าถิ่นอีกสักคู่หนึ่งแล้วกัน นะครับ ต่อไปครับโบโลญญากับอูดีครับพรุ่งนี้ครับ เราอยู่ในรายการชาวเกาโชนะเพราะนั้นเราจะพูดถึงเกาโชอย่างเดียวลีอื่นไม่พูด ก็โบโลญญาเปลี่ยนจากเตียโกมอตตาเป็นวินเชนโซอิตาเลียโนนะครับคือพูดง่ายอิตาเลียโนจากฟิออไปโบโลญญา ใช่ไปคุมทีมเล่นแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับผมตอโซบลูนะครับเจอกับอูดิเนเซ่เป็นคอสตาลุนยาอิชนะครับผมซึ่งตอนแรกจะเป็นฟาบิโอคานาวาโรแล้วดีก็ ไปไม่เอาฟาบิโอคานาวาโรนะครับเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนะครับ เป็นคนนี้นะครับคอสตาลุนยาอิชซึ่งดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นโบโลญญาที่จะชนะอูดิเนเซ่ผมว่า2-1นะครับโบโลญญาชนะ 2-1 ใช่ โค้ชสู้ไม่ได้โอ้ยโค้ชฝั่งพี่ออไม่ใช่ไม่ฝั่งพี่ออโบโลญญาเก่งกว่าเยอะ เพราะเคยคุมพี่ออด้วย ดีกรีไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าจะทำทีมได้รองแชมป์คอนเฟอเรนซ์2ปีติดก็ตาม แต่ว่าถือว่าเก่งมากนะเข้าไปเป็นรองแชมป์เข้าไปชิงได้2รอบอ่ะไม่ธรรมดา ก็เก่งพอตัวอยู่ถึงได้มาคุมโบโลญญาได้ไงครับ ต่อจากเตียโก้มอตตา ส่วนทางเวโรนากับนาโปลี เวโรนากับนาโปลี เวโรนามีเปาโลซาเนติเจอกับอันโตนิโอคอนเต้อุจะเหลือแล้วครับนาโปลีดีครับชนะแน่นอนเวโรนาแพ้นาโปลี 1-3 นี่ยังไม่ทันดูตัวผู้เล่นเลยนะแค่เห็นชื่อโค้ชก็รู้แล้วคอนเต้นี่จะช่วยให้นาโปลีนี่เก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน นะครับผม แล้วก็กายารีกับโรม่านะครับ กายารีกับโรม่ากายารีเป็นดาวิเดนิโคล่าอ๋อก็คือเปลี่ยนไปคุม กายารีนะครับก่อนหน้านี้คือดาวิเดนิโคล่าคุมเอมโปลีไงใช่ อันนี้ก็ไปคุมกายารีนะครับทีมชาวเกาะแทนคาเดโอลาดิเอรี่นะครับทิงเกอร์แมนครับหรือป๋าของเรา นะครับผมก็แกก็วางมือแล้วแหละนะครับอายุมากแล้วนะครับสำหรับ คาเดโอรานิเอรี่นะครับตัวทางฝั่งของโรม่าครับมีดานิเอเล่เดลอสซี่ <coughs> คู่นี้ น่าจะเป็นทางโรม่าชนะ 2-1 แล้วกันกายารี่ 1 โรม่า 2 ครับ <coughs> แล้วก็ ลาซิโอกับเวเนเซียคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาลาซิโอชนะแน่นอน มาโกบาโรนี่เจอกับยูเซบิโอดิฟานเชสโกขู่ขนาดดิฟานเชสโก คุมโฟซิโนเน่พาโฟซิโนเน่ตกชั้น ยังได้งานใหม่มาคุมเวเนเซีย นะครับโอ้โหเขาเรียกว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนว่าคนที่คุมเวเนเซียเลื่อนชั้นก็อาจจะถูกปลดก็ได้สรุปว่าถูกปลดจริงๆเขาเปลี่ยนเป็นยูเซบิโอดิฟานเชสโกนะครับ ก็ลาซิโอชนะเวเนเซียครับ ผมว่า 3-1 ขาดด้วย ลาซิโอดูเหนือกว่าเยอะเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เวเนเซียถือว่า ขึ้นมานี่ผมว่ายัง ไม่น่าสู้ได้อย่างนี้ดีกว่า เจอลาซิโอนี่น่าจะเหนื่อยอยู่ นะครับแล้วก็เป็นเลเช่กับอตาลันตานะครับ เลเช่กับอตาลันตา ลูก้ากอตตินะครับผมคุณเลเช่ยังได้คุมเหมือนเดิมใช่เมื่อก่อนเคยคุมอูดิใช่ไหมแล้วถูกปลดแล้วตอนนี้มาคุมเลเช่ใช่ลูก้ากอตติเจอกับจันเปียโรกัสเปรินี ไม่น่ามีปัญหาครับอตาลันตาจะชนะ เลเช่ 2-1 เลเช่ 1 อตาลันตา 2 ก็ถึงแม้ว่าอตาลันตาจะทำศึกซูเปอร์คัพใช่ไหมกับทางเรอัลมาดริดแล้วพ่ายไป 0-2 ก็ตาม นะครับแต่ก็ไม่แปลกเพราะเรอัลมาดริดเหนือกว่าชัดเจนทั้งตัวผู้เล่นทั้ง อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเกรดบอลมันเหนือกว่าทางอตาลันตาอยู่แล้วอตาลันตาจะแพ้เรอัลมาดริดก็ไม่แปลก นะครับ เรอัลมาดริดเล่นซูเปอร์คัพไปถูกไหมแต่ว่าเกมนี้ผมเชื่อว่ามีสิทธิ์ชนะเลเช่ น่าจะชนะได้สำหรับอตาลันตา นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับยูเวนตุสกับโคโม นะครับ ยูเวนตุสกับโคโม ยูเวนตุสมีเตียโก้มอตต้าเจอกับเชสฟาเบกาสโอ้เชสฟาเบกาสคุมเลยนะ ผมว่าเสมอกัน1-1อะยูเวนตุสไม่ชนะ นะครับผมและได้ราฟาเอลวารานมาด้วยนะแต่ก็ประเดิมเลยครับเจ็บเข่าแต่เกมแรกเลยยังไม่ได้เล่นแน่ๆนะครับแล้วตัว ผู้เล่นของยูเว่ก็ลงไม่ได้เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นฟิลิปคอสติดนะครับผมที่เขาไปแซวว่า คอสติดไงชอบคอสติดไปเปิดไปก็ติดคนอื่นติดฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฟิลิปคอสติดใช่ครับ นี่แซวกันเล่นๆนะแล้วก็อาคาดิอุสมิลิก muscle ไงกล้ามเนื้ออันนี้เจ็บเข่านะครับอาคาดิอุสมิลิก แล้วก็ มาเตียเดชิโย ไทยนะครับผมโอ้โห ใช่บริเวณขาเนี่ย นะไทยแล้วก็ฟุตโอ้เจ็บที่เท้าเลยฟาบิโอมิเนติแล้วก็ปอบ็อกบา ตรวจสารกระตุ้นโดบโอ้หาให้เลยนะเนี่ยสดๆเลยนะไทยใช่ไหม ต้นขา นี่โอเค <laughs> เดี๋ยวต้องเจ็บขาต้นขาไง ช่วงขาแหละไทยต้นขามันคนละจุดกับเข่านะนี่คนนี้หัวเข่า นะครับผมโอเคเสมอกัน1-1นะคู่นี้ นะครับนี่คือเกาโชเกมแรกนะครับลีกอื่นเป็นยังไงบ้าง ขอดูทางฝรั่งเศส เตะไปแล้วโอ้โหเลออาร์แพ้เปเช่ 1-4 โอ้โห นี่ขนาดเปเช่ไม่มีเอ็มบัปเป้นะยังโหดขนาดนี้ นะครับมีลีคังอิน นะครับยิงเข้าไป โดนตีเสมอด้วยแต่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าได้ 2-1 ช่วงนาที 85 โอ้โห โอสมันเดเบเล่แล้วก็ บาโคล่าแล้วก็โคโลมัวนี่โอ้โหยังโหดเหมือนเดิมครับเปเช ใช่แต่แค่คู่เดียวนะครับเมื่อคืนอันนี้แบบขำๆนะเพราะว่าเห็นมีคนแซวว่า เปเชไม่ใช้อูกาเต้แมนยูมีสิทธิ์ซื้อนะอะไรอย่างนี้ ว่าไป นะครับ โอ้โห ใช่ใช่แล้วก็แมนยูใช่ไหมชนะฟูแล่ม 1-0 จากอะไรโจชัวเซิร์กซี่ที่ย้ายมาจากโบโลญญา นะครับกานาโชจ่ายโอ้โห นะครับแล้วก็สเปนนี่เตะไป3คู่ไป4คู่ละขออภัย4คู่แล้วตั้งแต่บินเบาเสมอเคตาเฟ่1-1เบติสเสมอคิโลน่า1-1เซลตาบิโก้ชนะลาเบส 2-1 แล้วก็ลาพามาเสมอเซบีย่า 2-2 ใช่ ก็คือถ้าจะเหลือจริงๆตอนนี้ก็เหลือแค่เยอรมันที่ยังไม่เตะฮอลแลนด์นี่เตะหรือยังครับผมไม่แน่ใจ โหเตะแล้วด้วยฟอร์ตูน่าซิตาร์ดถล่มอเมริซิตี้ 3-0 โอ้โหเน้นๆ1คู่ ผมไม่1คู่เตะตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วด้วยนะวันแม่ก็เตะแล้วนะ โอ้โห อาแจกชนะอีเลวี 1-0 อูเทชนะซาโบ 1-0 โกยอีเกิลแพ้โฟร์นาซิตาร์ 0-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมเสมอเฮเลเคิลอาเมโล 0-0 พีเอสวีไฮเฟนถล่มอากาซีวาวาย 5-1 อเมริซิตี้แพ้อาซาดังมา 0-1 เอซีไนเมเกนแพ้เทเวนเต้ 1-2 เฟนูดรอตเตอร์ดัมเสมอเริ่มทเว 1-1 แล้วก็โกนิงเกนถล่มเบรดา 4-1 นะครับ โอ้โหเตะไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับสำหรับ พรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์โอ้โหนี่ผมแบบแทบจะตกข่าวไปนานเลยนะเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูจริงๆมันบอลไม่ค่อยมีสถานการณ์มันค่อนข้างเงียบ นะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากขออภัยคุณผู้ชมด้วย นะครับโอ้โหเวิ้งว้างไปนานเป็นเดือนน่ะ ตั้งแต่บอลยูโรจบก็คือพูดง่ายๆว่าแทบไม่ได้เกาะติดวงการฟุตบอลเลย นะครับเนี่ยครับเพิ่งจะกลับมาใหม่กับรายการชาวเกาโชเนี่ยแหละครับ ส่วนทัชชั่นทีมเดียวนี้ผมขอไปคิดดูก่อนอาจจะเป็นการแรนดอมแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้มาจัดตลอด เพราะว่าบางทีก็ติดธุระ นะครับบางทีไม่สะดวก อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะแบบว่ามาเสาร์วันหนึ่งหรืออาทิตย์วันหนึ่งต่อสัปดาห์หรืออาจจะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้หรือถ้าเป็นไม่ได้ก็จะมาแอบมาวันธรรมดาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่โอกาส ใช่โอ้โหส่วนทางสกอตนี่เตะไป2นัดแล้วนะ โหตารางคะแนนสกอตตอนนี้เซลติก6คะแนนอเบอร์ดีน6คะแนนดันดี4คะแนนเรนเจอร์4คะแนนโอเคเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับโหยังไม่แน่ไม่นอนนะต้องดูกันยาวๆครับของนี้ นะแต่ที่แน่ๆเกาโชฟันธงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง10คู่เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่นไม่แม่นนะครับแล้วว่าพบกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ชาวเกาโช